สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มาพี่น้องมามื้อนี้ลาบก้อยขมต้มหอยบ่แม่นก้อยขมต้มแซ่บ
ไป
ก้อยขมต้มหอย
ออมหอย
อืมอ่อมหอยกับตะผิวกับตะเหลือเอามามา
ออก
พี่น้องมาอืม
เดี๋ยวเขาว่าเหมาตู้เหมา
อืมอืมลาบลาบโอ้ยก้อย
บ่ได้บวชบ่บ่ฮู้
ให้หมดแล้วแม่งกี่ตัว
อืม
มันจุบๆกิ๊บๆคือกล้วยคืออิหยังกิน
บอกว่า บ่กินเหล้าคือพ่อใหญ่เดียบ่น่ะบ่กินเหล้าขาว
อีหยังคือเอาของมาใส่กู
อืม
ดูดบักหอยแล้วบัดดูดบักหอยหอยจูบอืมหัวมันซ่อนจำแก้วเอ้ยแก้วขาม
อืม เออ อืม
เปิดใหญ่ละทิศ
บ่มา <coughs> ทำไปบ่เร็ว
โอ้ยบักหอยขมบักหอยจูบไปเท่านั้น
อืม
แก้วข่าบัดเนี่ย
อืม
ระวังฟ้าแล้วไงสิติดคอตายน้ำน้ำก็บ่ทันอาบน้ำลายออกก่อน
ตะเหลือภาษาไทยก็เอิ้นหยังตะเหลือ
หอยขม บ้านเฮาเอิ้นหอยจูบ
ว่ะ แสดงว่ากันไปไทยก็ต้อง ซื้อหอยขมหน่อยสบายเนาะ
ไผสิไปเอิ้นหอยจูบ หอยขมจ้าหอยขมเขาก็ขายเนี่ย
บักเขือเทศแล้วก็เอิ้นหยังบักเขือเทศ
อันเดียวกัน
อ๋อ
อันเดียวกันอยู่เขาก็เอิ้นมะเขือเทศเขาบ่เอิ้นมะเขือเทศคือบ้านเรา ติดคอตายแล้วแบบ แบบบ่คน แบบใหม่มากินนะแก
ดูดออกด้วยเลย
เออเกือบตายอ่ะ
อืมโอ้จิ้ม ได้อยู่
เอาอันบักหอยมาตั้งให้ตั้งแต่ตีสี่แต่ลุกขึ้นมานึ่งข้าวไม่ใหญ่
กินผักแนวนี้ขึ้นฮอด อ่อมหนูเนาะ